วัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งานจริงนอกสถานที่กับเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ Base Model ตัวนี้เป็นรุ่นแรมแปดจิกบวกเพิ่มแปดจิกกับหน่วย สี่จี จากตัว Xiaomi มือถือที่มีความสวยงาม พร้อมด้วยราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พี่ทำการสั่งซื้อมา พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ผมไว้ให้นะผมบอกเลยว่าบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของมันว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคามันอาจจะนั้นว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปผมพีจะขอเกริ่นก่อนว่าสเปคตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ให้มาคือเป็นตัวแรมแปดกิกบวกเพิ่มแรมพัดเป็นแปดกิกเป็นสิบหกกิกกับความจุให้มาสองห้าหกตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าจัดเต็มมากกับบอดี้ที่มีความสวยงามในการออกแบบของตัวเครื่องผมซึ่งพีชอบบอดี้ของตัวเครื่องมากสีสันตัวเครื่องในการดีไซน์คือลงตัวจริงครับนี่โคตรสวยครับผมบอกเลยว่าสวยจริงตัวนี้คุ้มมากกับงบ rate ราคา ห้าพัน พีทำการใช้งานมาจริงตัวนี้ confirm ว่าสุดยอดจริงครับ หน้าจอผมตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ AMOLED ผมตัวนี้ให้มา Full เอช ดี Plus หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับผมสีสันของหน้าจอคือสวยสดงดงามสู้แสง หนึ่งพัน นินนะผมขนาดพีดูคือพีอยู่ที่กลางแจ้งครับผมคือหน้าจอดูครับผมหน้าจอมันมีความสวยงามมากคือมีความคมชัดของหน้าจอมากหน้าจอสามารถทัชสูงสุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ปรับเป็นหกสิบแล้วก็ปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์คือให้มาสุดจริงพร้อมกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงผมตัวนี้ให้มาคือเป็น MediaTek Helio จี แอล เก้า Ultra เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้จัดเต็มจริง อาร์ วี หกสิบ เฟรมปรับสูงสุดถือว่าเพียงพอมากเกม Free Fire ผมตัวนี้ปรับประมาณสูงสุดเพียงพอ พับจี ปรับสูงสุดเพียงพอเกม Genshin Impact ปรับกลางต่ำก็ถือว่าเพียงพอซึ่งตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับคุณภาพคือ work มากครับพีผมชอบมากในการกดในการ touch ของตัวนี้ผมพี่ผมจะดูว่าหน้าจอตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างถ้าพีดูใกล้ๆนะครับนี่ครับผมหน้าจอผมซึ่งพีออกมาที่กลางแจ้งผมช่วงนี้เวลาประมาณนี่ครับห้าโมงเย็นครับถือว่าหน้าจอสู้แสงดีมากครับผมตัวนี้นะว่าหน้าจอสวยสดงดงามจริงครับนี่ซึ่งพีชอบมากสเปคให้มาจัดเต็มมากกล้องหน้าตัวนี้ให้มาคือเป็นกล้องหน้ายี่สิบล้านผม skin tone ในการถ่ายบอกเลยว่าสุดจริงพร้อมด้วยกล้องหลังผมให้มาคือเป็นกล้องหลังขนาดตัวนี้ผมหนึ่งร้อยแปดล้านมี เอ ไอ Camera ด้วยมาดูว่ากล้องหลังจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมพี่จะขอถ่ายสดๆร้อนให้ดูนะครับว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างนะผมตัวนี้นี่กล้องโคตรสุดอะบอกเลยว่ากล้องสุดจริงครับ นี่ครับ คือกล้องหลังให้มาสะใจมากครับผมตัวนี้ถ่ายบรรยากาศนี่ครับก็ถือว่าโอเคมากนะผมตัวนี้นะครับนี่ สุดจริงคือเป็นมือถือที่กล้องให้มาจัดเต็มจริงครับคุณภาพบอกเลยว่าเกินค่าตัวจริงครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมคือตัวกล้องนะวิดีโอนะสามารถเปิดการสั่น อี เอส ผมตัวนี้คือการจับโฟกัสของรูปภาพของกล้องถือว่านิ่งจริงครับมาดูผมวิดีโอจะเป็นไงบ้าง นี่ครับ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งบอกเลยว่านิ่งมากครับการสั่น อี เอส ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ โคตรสุดอะบอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับอันนี้พีก็อยู่ครับผมในการถ่ายบรรยากาศนะผมนี่ครับ ปึ๊บสวยครับผมแสงกำลังสวยเลยตัวนี้อ่ะบอกเลยว่าสุดจริงในการถ่ายวิดีโออันนี้ไม่อวยผมพูดตรงๆเลยว่ามันแบบมัน work มากครับนี่ดูครับ ดู คือเสียงแบบโหสุดยอดมากอ่ะ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอผมตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งบอกเลยว่านิ่งมากครับ กันสั่น อี เอส ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับ
คือเป็นมือถือที่ถ่ายวิดีโอให้มาสะใจจริงครับผมตัวนี้ครับผมคือเรื่องกล้องน่ะบอกเลยว่าสบายหายห่วงในการใช้งานมาดูว่า
โคตรสุดอะบอกเลยว่า สุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ
เอ ไอ ในการวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือถ่ายคนนะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ถ่ายคนนะ ปึ๊บนี่ครับ อันนี้มาดูผมว่า เอ ไอ จะเป็นไงบ้างนะผมอันนี้พีผมถ่ายคือถ่ายย้อนแสงก็สวยนะครับนี่ครับมาดูว่า เอ ไอ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับว่า เอ ไอ ในการวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้างอย่างเช่นพีผมจะทำรถนี่วัตถุมาดูว่า เอ ไอ คือ เอ ไอ สามารถปรับสีผิวท้องฟ้าได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เช่นพีจะทำการเปิดสีผิวของท้องฟ้ามันก็สามารถทำการนี่ครับผมซึ่งเราก็ดาวน์โหลด patch ก่อนนะครับ ท้องฟ้าคือการดาวน์โหลดตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง เอ ไอ ทำการบ้านมาดีมากโคตรสุดบอกเลยใส่ดวงอาทิตย์ก็ใส่ได้ บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้คือ the best มากซึ่งพีชอบมากในการปรับแสงของวัตถุ คือบอกเลยว่าเป็นมือถือที่สุดยอดมากเช่นพีทำการลบวัตถุตัวนี้นะครับนี่ครับ พีทำการลบคน เอ ไอ ก็จะตรวจสอบว่าเป็นคนจริงไหมนะครับผม เอ ไอ ตรวจสอบแล้วนี่ครับผมแล้วก็แตะผมที่คนนะครับผมนี่ครับแล้วก็ทำการลบวัตถุผมได้เลยครับผมนี้กะกาทิ้ง เดี๋ยวดูว่า เอ ไอ จะเป็นอย่างไรบ้างดูครับความเนี้ยบบอกเลยว่าสุดจริงกับการลบวัตถุซึ่ง เอ ไอ พีให้สิบเต็มสิบกับตัวนี้ใช้งานมาคือสุดจริงครับ บอกเลยว่า work มากครับ เรื่องกล้องสบายผมมาดูว่ากล้องหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับกล้องหน้าครับผมยี่สิบล้านพีผมจะขอถ่ายดูว่ากล้องหน้าเป็นอย่างไรบ้างผมโอ้ skin tone โคตรดีอ่ะ บรรยากาศดีมากครับแสงกำลังสวยผมช่วงนี้นะครับ นี่ ครับตัวอย่างเช่นพีผมถ่ายติดบุคคลนะ คือ เอ ไอ เนี่ยสามารถลบบุคคลด้านหลังเราออกจากภาพได้นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้พีถ่ายติดคนนะครับ ซึ่งตัวอย่างเช่นนะผมนะครับผมมีคนอยู่ด้านหลังเมียพีก็สามารถใช้ เอ ไอ ในการลบวัตถุบุคคลออกได้ผมซึ่งบอกเลยว่า เอ ไอ คือ เจ๋งจริงครับ ดูผมว่าเป็นไงบ้างในการถ่ายมานะครับ นี่ครับผมให้ดูเลยว่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม โห กล้องโคตรสวยครับ บอกเลยว่ากล้องสวยมาก พี่ผมจะตัดบุคคลด้านหลังออกนะครับ จะใช้ เอ ไอ นะผมตัวนี้ดูนะครับผมดู ดูผม เอ ไอ ผมแต่ผมบุคคลออก ลบคนผมลบคน ครับผม เอ ไอ ก็ทำการประเมินผลครับว่าเป็นบุคคล คือ the best มากครับ คือสุดจริง คือสุดจริง โห เฮ้ย ลบได้อย่าง work อ่ะ คือตกใจมากว่าลบได้ขนาดนี้เหรอ โอ้สุดยอดจริงครับ กดที่คำว่ากากบาทผมตัวนี้ คือเป็นการลบนะครับ วัตถุดูความเนี้ยบ โห คือสุดจริงครับผมตัวนี้ในการลบวัตถุ บอกเลยว่าสุดจริง คนหายไปไหนครับผมตัวนี้ คือหายไปจริง นี่ครับ นี่บอกเลยว่าสุดจริง The best มากครับผมสับพีให้ สิบ เต็ม สิบ กับ เอ ไอ แค่ เอ ไอ ก็คุ้มแล้วครับ กับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมาดูว่าลำโพง สอง ตัวเสียงจะเป็นไงบ้างเมื่อเราเปิดที่กลางแจ้งนะครับ ดูผมว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างผม
Even when you feel low, you can still go.
ดู โคตรสุด
Even when you feel slow, you can still go.
โห เสียงโคตรดีอ่ะ
Even when there's no hope, you can still go.
เสียงดีมาก
I never answer to no, man, I still go. Go,
คือมีความกังวานของเสียงมากครับ
go, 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 go,
ดูเสียงโคตรดีเลยอ่ะ
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
The best มากครับ เสียงโคตรดี เสียงเบสเสียงกลางให้มาจัดเต็มมากครับ คุณภาพของตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง หน้าจอก็ถือว่าสู้แสงดีมากผมตัวนี้ confirm เลยว่าเป็นมือถือที่ The best มากครับ ดีไซน์ดู ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ The best มากผมตัวนี้ลำโพง หนึ่ง ตัวบริเวณด้านล่างอีก หนึ่ง ตัวด้านบน แล้วก็มี ไอ อาร์ Remote Control ซึ่งพีผมใช้งานมา ไอ อาร์ ใช้งานดีมาก แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ด้วยนะครับผมตัวนี้พอร์ต Type C Support Fast Charge ให้มา สามสิบสาม วัตต์ กับตัวนี้แบตให้มา ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ confirm ว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากในปีนี้ผมในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ นะครับผมตัวนี้ confirm จากพีเลยว่าเป็นมือที่น่าใช้งานจริงครับ กล้องดี เกมดี แบตอึด พกพาง่าย หน้าจอสู้แสงดี ความสวยงามของ body คือให้มาสุดจริงนะผมตัวนี้นะครับ ชอบดีไซน์จริงๆนะผมตัวนี้ The best มากครับ ดีไซน์มีความสวยงาม แล้วก็หน้าจอผมสามารถสแกนด้วยมือในการปลดล็อกครับผมบริเวณหน้าจอได้นะครับ ถือว่าให้มาดีมากผมตัวนี้นะครับ แค่ตรงนี้ผมปลดล็อกง่ายมาก easy มากครับผมบอกเลยว่าสุดจริง อีกตัวถ้าใครมองหาแท็บเล็ตราคาสุดคุ้ม แนะนำว่าเจ้าตัวที่เป็น Xiaomi Pad เจ็ด เปิดตัวล่าสุดราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถชมคลิปแกะกล่องในช่อง PrePlay ได้ผมตัวนี้บอกเลยว่า พีทำการใช้งานมาบอดี้กันฝุ่นกันน้ำผมไปด้วย ซึ่ง พีทำการใช้งานจริงผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ